สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ เป็นไงกันบ้าง สีผม
สีสวยสุดหนูว่าสีของหนูสีชมพูสวยดี
คนที่จะให้ทำแคมเปญนั่นคือข้าวเทียและสกาย ส่วนอีก2คนไม่ได้ทำอย่าหน่อย
ก็งงนะ ทำไมเยอะมากแบบหนูแบบทำไมเกิดอะไรขึ้น
ไม่ทำอ่ะ
สองคนจับเอาไว้ให้ดีต้องเป็นคนคอยจุด เมื่อเพื่อนอยู่ในเซตอยู่หน้าเพื่อนตลอด ไม่ต้องใกล้มากพยายามอย่างนี้แล้วก็ขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้ไม่ต้องขนาดกับ model นะอยู่หน้าเขาตลอด ลมมาทางนี้มันก็จะไปทางนี้ถ้าลมมาทางนี้เปลี่ยนทิศเราวิ่งให้เร็วที่สุดของพวกเรามีแค่นี้เก็บกันไว้เลยคนละ10 อันนะ
ถ้าเขาคิดแล้วว่าโอเค เราไม่ได้เข้าไปอยู่ในเฟรมหนูก็ต้องทำให้เต็มที่เพราะมันคือสิ่งที่หนูต้องทำ
แคมเปญนี้ mentor จะเลือกเดี่ยวหรือกรุ๊ปก็ได้เราถามลูกค้าแล้วไงว่าเราเลือกได้กี่คนไม่ต้อง5คนก็ได้ใช่ไหมเขาก็บอกได้แล้วแต่เราเลยก็เหมือนแบบ จะกัดกี่สีก็ไม่มีดราม่าด้วยเทรสเม่ แล้วก็เดินไป พลัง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 นะ ด้วยเทรสเม่ ข้างในคือจะกัดกี่สีดูฉันจะกัดกี่สีก็ไม่มีดราม่าด้วย เทรสเม่ นิดดึง หวานเสน่ห์กับกล้อง ประหนึ่งว่ากล้องเนี่ย เป็นคนที่เรา flirt อยู่ให้คิดอย่างนั้นเลย
มันไม่ยากค่ะ หนูคิดว่ามันไม่ยากหรอก แต่ ขอโอกาส ให้ได้ทำบ้าง หนูก็ยังจะรู้สึก โอเคกว่า
ไม่อยากร้องไห้ทุก EP เลยอ่ะ
จะกัดกี่สีก็ไม่มีดราม่า
จะกัดกี่สีก็ไม่มีดราม่าด้วยเทรสเม่
หนูไม่ชอบที่ให้หนูแบบเป็นตัวไร้ค่าอะไรเงี้ยแบบเป็นตัวไม่มีประโยชน์ถือสโมกเหมือนแบบทีมงานคนนึงอะไรเงี้ยแบบปักไว้ก็ได้อะไรเงี้ย จริงๆให้หนูออกไปยังจะดีกว่า ให้มาถือสโมกอะไรเงี้ย
ครับทีม B ครับ
Storyline ของบีก็คือเด็กบีถูกเปลี่ยนสีผมอยู่แค่คนเดียวคือสกายสกายเป็นตัว main อีก2คนคือเป็น extra ค่ะสกายคือกล้องตัวนั้นเห็นปะ ส่วนข้างล่างเป็น dolly ไม่ต้องสนใจโฟกัสอันนั้น
ก็โอเคเราได้รับหน้าที่ ให้ถือ smoke bomb ใช่ไหมคะ หนูก็ต้องทำให้เต็มที่
สกายลองหันไปมองดิ จะกัดกี่สีก็ไม่มีดราม่าด้วยเทรสเม่สะกด คนดู 5 4 3 2 action
จะกัดกี่สีก็ไม่มีดราม่าด้วยเทรซเม่
สวยเลยสวยสวยแต่ขอสะกดกว่านี้
ตอนแรกคือบอกตัวเองไว้เลยว่าต้องมีสติต้องไม่ตื่นเต้น แล้วก็ฟังพี่บีพูดอย่างเดียว
5 4 3 2 action
จะกัดกี่สีก็ไม่มีดราม่าด้วยเทรซเม่
attitude ดีเลยอะ หน้าสวย
Action สะกด
จะกัดกี่สีก็ไม่มีดราม่าด้วยเทรซเม่
สวยมาก สวยมาก Amazing มาก น่ารักมาก
กังชอบความ confidence ของเขานะ eye contact กับกล้อง การโพสหรืออะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
จิกกล้อง จิก จิก freeze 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 เออ อย่างนี้เลย หมุนหมุน หมุนหมุนหมุนไปเรื่อยๆ เล่นไปเลย เล่นไปเลยลูก
ทีม B เนี่ยเปิดมาเนี่ยโอ้โห เกดนึกเลยว่าตายละ กูแพ้อีกละ
สวยนะ สวยมันพร้อมกันก็สวยนะ
เขาปัดผมเขามองกล้องเขาอะไรเนี่ย คือตามโจทย์ทุกอย่างเลยตีโจทย์แตกจริง
เหลือ 10 นาทีนะครับ
สองสาวพร้อมยัง 5 4 3 2 action อ่าฮะ หมุนไปเรื่อยๆ ดูผมเพื่อน เพื่อนทำสีมาผมสวยมาก สะกดคนดู
ไปกันใหญ่แล้ว
เรื่อยๆ ดูผมเพื่อน
เฮ้ย อันนี้ไม่ได้ว่ะ วิ่งเข้ามา
หมุนรอบตัวเขาหมุนรอบตัวเขาลูก เออ เข้าใจแล้ว เออ แล้วหมุนไปเรื่อยๆ ค่อยๆ หมุนค่อยๆ เออ ถูกต้องเชียร์
เหมือนมากเลยอุ้ยไม่ได้แล้วล่ะนี่หนังแขกหนังแขก
พอบีเขาเอาน้องอีกสองคนเข้ามาเนี่ย ทีมลูกเกดมีสิทธิ์ เพราะว่าไอ้ตรงนั้นมัน high fashion ตรงไหนวะ
ก็สงสารเจ้าบอสซัมกับน้องอีกคนนะก็มานั่ง ปิ้งบาร์บีคิวกันอยู่ตรงปลายนั่นน่ะ
สิ่งที่เกดเห็นเนี่ยคือความสนใจเนี่ยไปอยู่ที่สกายคนเดียว อีกสี่คนเนี่ยเหมือนไม่มีความหมายเลย มันเห็นความแตกต่างมากเลยว่าตอนนี้บีอ่ะเขา favor สกายมากๆ
Yeah ถูกต้อง แล้วสกายก็เออ สวยสวยสวยมาก สวยมาก โอเค สวยสวย
ก็แอบน้อยใจนิดนึงนะคะ แต่ก็โอเค แค่คิดคนเดียวว่า เราไม่มีความสามารถหรอ
พอเป็นสาวเพศสองก็แบบโดนดูถูกจากสังคมมากอยู่แล้วอะแล้วยิ่งเข้ามาอยู่รายการเนี้ยไม่ได้ทำอีก ก็กดเข้าไปอีก
เอาตรงนะ ค่อนข้างเหนื่อย เพราะว่าสองคนไม่มี inner เลย น้องจะทำให้ทีมตายอ่ะ
แต่ถ้าทำให้ทีมแพ้ หนูยอมเข้าห้องน้ำได้
ถ้าหาทีมชนะเราเป็นอะไรอะ
งั้นพี่ให้โอกาสอีกรอบนึงไหนไปทำให้ดูสิ
เนี่ยแทนที่เราจะเห็นน้องสกายชัดๆ ก็กลายเป็นมีคนมาบังทุก กี่วินาทีอะค่ะ
ความรู้สึกตอนนั้นน่ะมันงง พี่บีไม่ได้บอกอะไรเลย พอตอนที่นั้นเข้าไป หน้าหนูก็ไม่ได้แต่งผมหนูก็ไม่ได้แบบถ้าทำอะ
รู้สึกว่าสิ่งที่พี่บีทำเนี่ย อาจจะแบบไม่มีเราก็ได้ มันที่ยังไงทีมก็ชนะถูกไหมคะ ก็ต้องรอดูอะค่ะ
4 3 2 1
กี่สีก็ไม่มีดราม่า
หมดเวลา
คือจริงๆ ถ้าอย่างนั้นช็อตที่ใช้ได้คือช็อตน้องสกายคนเดียวเท่านั้น
ถ้าไม่มีสัญญารายการอะอยากจะแบบขับรถออกไปจากตรงนี้อีกเลยแบบไม่อยากอยู่แล้วอะ
เป็นแม่อะไรก็ไม่รู้ รักลูกไม่เท่ากัน
สกัดกี่สีก็ไม่มีดราม่าด้วยเทรสเม่